พระอานนท์บรรลุอรหันต์ในท่าอิริยาบถสี่จะนั่งก็ไม่ใช่ จะนอนก็ไม่ใช่จะยืนก็ไม่ใช่จะเดินก็ไม่ใช่ เป็นตอนที่อารมณ์จิตคลายฉะนั้นการปฏิบัติของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกัน การกระทำของเราถ้าเร่งรัดเกินไปเครียดเกินไปนี่มันไม่มีผล มันจะมีผลต่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นสุข พออารมณ์เริ่มสบายๆคลายเครียดมันจะได้ก็ตรงนี้แหละ ถ้าถามว่ารู้มาจากไหน อาตมาขอยืนยันว่าตัวเองก็พบมาแบบนั้นแหละ แต่ละจุดที่จะได้เข้ามานะมันได้ตัวจิตเบา กำลังเรานั่งเครียดตึงเป้งเพ่งจุด ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้มั่งไม่รู้มั่งทำจิตเครียดมันไม่ได้ พอเริ่มคลายตัวปั๊บเดี๋ยวดูวะนะ พักเถอะว่าเดี๋ยวดูวะเดี๋ยวว่ากันใหม่ มันล่อ